อย่านอนตื่นสาย อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา ขนมมันม่วง สร้างอาชีพสร้างรายได้ทำกินได้ทำขายได้ ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกับจ๊ะเอ๋ channel กันเลยนะครับ ขนมมันม่วงแสนอร่อยนะครับ ดูเหมือนจะยากแต่จริงๆแล้วไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ ส่วนประกอบมีเพียงเท่าที่เห็นนะครับ มันม่วงจะนำไปนึ่งก่อนก็ได้นะครับ หรือจะ ต้มแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วเราก็มาปอกเปลือกออกนะครับท่านผู้ชมใส่แป้งข้าวเหนียวนะครับ แป้งข้าวเจ้า ใส่แป้งมันนะครับ น้ำตาลทรายนะครับ ความหวานนี่ใส่ตามชอบเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ใส่กะทินะครับ ความหอมมันนะครับ ความหอมมันของกะทิก็นี่นะครับ นี่พอให้นวดส่วนผสมเข้ากันได้นะครับ โอเคครับ เราจะนวดเข้าส่วนผสมนะครับ ให้เข้ากันนะครับท่านผู้ชม นี่คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน ขนมมันม่วงทำกินทำขายนะครับ สร้างรายได้นะครับ สร้างอาชีพได้นะครับทำง่ายๆไม่ยากเลย ส่วนผสมมีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็เหลือกับ เกลือนะครับ ที่จะนำไปตัดใน มะพร้าวนะครับ ที่จะใช้โรยนะตอนห่อใบตองนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ นวดส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ เราก็จะนำไปห่อใบตองนะครับ ครับท่านผู้ชมเราก็นำใบตองนะครับ เตรียมห่อเลยนะครับ เราเช็ดทำความสะอาดใบตองนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ เช็ดทำความสะอาดใบตองให้เรียบร้อยนะครับ ผมห่อง่ายๆนะครับท่านผู้ชม นี่เลยนะครับ ครับ ตัก นะครับ พอดีนะครับที่เราจะห่อเนาะเราต้องการชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ขนาดไหนนะครับท่านผู้ชม สำหรับมะพร้าวนะครับ ที่เราจะนำไปโรยนะครับ นี่เราก็จะใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะครับ เพิ่มความกลมกล่อมนะครับ เล็กน้อยนะ อย่าใส่เยอะเดี๋ยวมันจะเค็มครับท่านผู้ชม ครับ เราจะโรยก่อนหรือโรยหลังก็ได้นะครับตอนนี้ผมโรยหลังนะนี่ นะครับ ถ้าชอบมากก็ใส่มากครับ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับอันนี้เป็นมะพร้าวทึนทึกนะครับ มันจะมีความเค็มแล้วก็มันอร่อยมากนะครับ ผม ห่อง่ายๆนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ จะขวาก่อนหรือจะซ้ายก่อนก็ได้นะครับ พับปุ๊บนะครับ จะมาซ้ายก่อนขวาก่อนนะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ เราถนัดยังไงเอาอย่างนั้นเลยนะนี่ เสร็จเรียบร้อย ครับ เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็นำไปนึ่ง นำไปวางในซึ้งนะครับ เตรียมนึ่งนะครับท่านผู้ชม ทำกินก็อร่อยง่ายๆทำขายก็สร้างรายได้นะครับท่านผู้ชม นะครับเรียบร้อยแล้วเราก็นำไปนึ่งนะครับผม นึ่งสุกแล้วนะครับ เราก็จะจัดจำหน่ายนะครับ ราคาเรากำหนดเองเลยนะครับท่านผู้ชม อย่านอนตื่นสาย อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนาทำกินได้ทำขายได้ สร้างอาชีพสร้างรายได้ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้จ๊ะเอ๋ channel นะครับทำกินทำขายทำสวนน้อยๆปลูกร้อยอย่าง ท่องเที่ยวบ้านกับจ๊ะเอ๋ channel นะครับ นี่สร้างอาชีพสร้างรายได้กับขนมมันม่วงนะครับทำง่ายนิดเดียว